เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
การยืนยันของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์รักษาการประธานนปช.ว่าไม่มีขบวนการล้มเจ้าและกองกำลังติดอาวุธในกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อวานนี้เราก็ได้นำเสนอข้อเท็จจริงนะครับว่าเป็นคำพูดที่ปราศจากข้อเท็จจริงอันเนื่องมาจากว่ามีขบวนการล้มเจ้าและกองกำลังติดอาวุธกลุ่มหนึ่งนะครับที่เข้าไปแฝงตัวเคลื่อนไหวอยู่ในกลุ่มคนเสื้อแดงและล่าสุดนะครับเพื่อให้เห็นการตอกย้ำที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกับการเคลื่อนไหวของนายชูพงศ์ถี่ถ้วนหรือว่าชูพงศ์เปลี่ยนระบอบนะครับแกนนำขบวนการล้มเจ้าถึงกับเรียกอาจารย์ธิดาว่าเพื่อนกันเลยทีเดียวนะครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะต้องนะค่อยๆสร้างอำนาจคู่นะวันนี้ซึ่ง เราสร้างได้จากภายนอกสภาเท่านั้นอำนาจคู่ไม่ได้เกิดจากในสภาในสภาไม่สามารถที่จะสร้างอำนาจคู่ได้เลยครับ อำนาจคู่เกิดจากนอกสภาทั้งนั้นและก็พวกเราที่เปลี่ยนระบอบนี่แหละที่จะทำให้เกิดอำนาจคู่ขึ้นมานะครับ ดังนั้นเราต้องทำงานของเราต่อไปเพราะขั้นปฏิวัติของเราเนี่ยยังอยู่ในขั้นที่นะจะเปลี่ยนความคิด ดังนั้นเราต้องทำงานอย่างหนักครับนะทุกวันนี้ที่พวกเราทำกันอยู่เนี่ยบางคนบอกว่าเนี่ยนะไม่เห็นมีใครมาช่วยเลย ไอ้คนที่พูดอยู่นั้นน่ะตัวเองก็ทำงานอยู่จริงๆแล้วมันจะมีใครช่วยหรอครับเพราะว่าการปฏิวัติแนวทางที่สามเนี่ยประชาชนเนี่ยนะลุกขึ้นปฏิวัติเนี่ยอันดับแรกเนี่ยนะประชาชนนั่นแหละต้องช่วยกันนะต้องทำกันเอง จนถึงขั้นที่นะคนอื่นก็เข้าใจแล้วก็เข้ามาเอาด้วยนั่นแหละมันถึงจะโตขึ้นนะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะไม่มีทางจบหรอกครับและอย่าไปถามว่าจะเสร็จเมื่อไหร่จะชนะเมื่อไหร่นะ จะเสร็จเมื่อไหร่จะชนะเมื่อไหร่ไม่ต้องถามแล้วครับทำอย่างเดียวครับนะ ดังนั้นอย่าไปหวังว่าเหมือนเหมือนเนปาลหรือเหมือนฝรั่งเศสครับ ประเทศไทยถ้าจะถามว่าเป็นไปได้ตรงไหนเป็นไปได้ตรงที่ว่านะประชาชนเนี่ยนะครับเขารู้ความจริงมากขึ้นนะอันนี้ผมจะสรุปให้ฟังว่าผลมันจะออกมาอย่างนี้ครับพอเขารู้ความจริงมากขึ้นว่าเนี่ยนะที่จริงแล้วหนึ่งไม่ใช่เป็นเทวดาไม่ได้ดีจริงและไม่ได้เก่งจริงไม่ได้เป็นอัจฉริยะแต่เป็นนักโกหกหลอกลวงต้มตุ๋นและเห็นแก่ตัวที่สุดนะเบียดบังเอาผลประโยชน์ของชาติทรัพยากรของชาติหรือเศรษฐกิจของชาติไปไว้กับตัวเอง คนจะเกลียดชังนะและก็ไม่เห็นด้วยที่จะให้ใช้ระบบ แบบนี้ต่อไประบบก็คือระบอบราชาธิปไตยนะแต่สังคมไทยเราเนี่ยนะครับยังไม่มีลักษณะจะหักหาญหรือแตกหักกับ แต่พอถึงจุดหนึ่งนะคนไทยเขาก็นะ เขาก็จะไม่ให้ระบบเนี่ยอยู่ต่อไป ถามว่าเมื่อไม่ให้ระบอบอยู่ต่อไปนั้นถ้า นะฝืน ก็จะต้องสั่งให้ปราบต้องสั่งให้ฆ่า และวันนั้นแหละครับประชาชนเขาจะก้าวกระโดดจากไม่ยอมให้มีระบอบ ก็อาจจะลุกขึ้นต่อสู้ถึงขั้นที่อยู่ประเทศไทยไม่ได้ถึงขั้นที่จะเป็นทรราชนะนี่แหละครับ แต่โอกาสตรงนั้นเนี่ยนะมันยังมาไม่ถึงเราอีกยาวไกลแต่โอกาสที่เห็นกันใกล้ๆวันนี้ ก็เริ่มปรับตัว ปรับตัวก็ไม่ใช่ว่าจะกลายเป็นว่าจะมาเอาด้วยกับฝ่ายประชาธิปไตยนะไม่ใช่ ปรับตัวคือว่าวันนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้วิธีการแตกหักได้เพราะก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าสถานการณ์มันจะก้าวกระโดดไปไกลนะจะเพลี่ยงพล้ำต่อฝ่ายประชาชนได้เขาก็เลยใช้วิธีการหลอกลวงนะหลอกลวงก็ทำลายทำให้แดงเนี่ยนะแตกแยกทำให้ฝ่ายประชาธิปไตยแตกแยก ด้วยการเนี่ยนะด้วยการเปิดแผนเนี่ยนะ เปิดแผนงอทักษิณบ้างนะเปิดแผนว่าไปงอทักษิณมาบ้างนะช่วยทักษิณแล้วอะไรต่ออะไรแล้วก็นะแล้วก็ วันที่ เรียกนายกปูเข้าไปอย่างนั้นเนี่ยผมรู้ว่าก็ต้องการสื่อออกมาว่าเนี่ยนะวันนี้มาหันมาสนับสนุนรัฐบาลนี้ นะรัฐบาลปูแล้วนะเพื่อให้มวลชนฝ่ายเสื้อแดงเนี่ยนะเริ่มลังเลนะไม่กล้าที่จะลุกหนักและนี่เราไม่ได้มาพูดต่อว่าใครนะและเราก็รู้อยู่เราดูเอาเองนะครับพฤติกรรมวันนี้ นะพฤติกรรมวันนี้จะด้วยเหตุผลคนใดก็ตามนะจะด้วยข้อจำกัดอย่างไรก็ตามนะครับ จะเป็นข้อจำกัดอย่างไรก็ตามครับวันนี้ในกระบวนการนปช.เองนะมีข้อจำกัดหลายเรื่อง ก็ลดโทนนะการเคลื่อนไหวนะลดโทนลงไปมาก นะจะอาจเป็นเพราะว่าจะต้องใช้นะเขาเรียกว่ายุทธวิธีสัมพันธ์ต่อสู้กันไปในช่วงนี้เฉพาะหน้าต้องการที่จะได้ประกันตัวนะได้ประกันตัวพวกที่อยู่ในคุกก่อนอะไรก่อนก็ลดโทนต่างๆลงไป ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะครับ เขาก็ใช้จังหวะเนี่ยเพื่อหลอกคนทั่วไปว่าวันนี้เห็นไหม โดยเฉพาะเสื้อแดงเนี่ยนะอย่าไปเอาด้วยกับพวกเปลี่ยนระบอบนะ เนี่ยนะเขาไม่ได้เลวร้ายหรอกเนี่ยเขาก็เอาด้วยกับเรานะในวันนี้เขากำลังกลับมาช่วยเราแล้วเนี่ยนะกับนายกปูก็ให้30 นาทีนะไม่รู้คุยเรื่องอะไรบ้างต้องไปถามนายกปูเองนะ นี่แหละครับท่านผู้ฟังครับ คือทำไปทำมาวันนี้เขาก็เตรียมหลอกเราไปนะแป้งมาประสานประโยชน์หลอกหลอกแป้งมาประนีประนอมหลอกหลอก ถามว่าทำไมถึงหลอกทำไมผมบอกว่าเขาหลอกไม่หลอกยังไงล่ะครับท่านก็เห็นอยู่พอเช้าขึ้นมาปั๊บข่าวทุกช่องจะออกมาแต่ว่าพวกโจมตีรัฐบาลนะไม่ว่าไอ้ผีอภิสิทธิ์ไอ้ผีตุลผีพันธมิตรผีใครต่อใครนะเตรียมหาเรื่องโน้นเรื่องนี้แบ่งงานกันเป็นเรื่องๆนะไอ้นั่นก็จะถอดถอนไอ้นั่นก็ไปประท้วงรัฐบาลไปทวงสถานทูตไอ้โน่นก็นะไปปลุกให้คนนะจะออกมา ขับไล่นะปิดถนนนะต่อต้านโครงการบ้างอะไรบ้าง เขารับงานกันทั้งหมดเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยคือพวกทั้งนั้น ดังนั้นที่บอกว่าจะมาช่วยทักษิณเนี่ยมาปฏิบัติไม่ใช่หรอกครับเขาเรียกว่ามันหลอกใช้หรือว่ามันใช้วิธีการทำให้มวลชนเนี่ยไขว้เขวนี่แหละครับ วันนี้เนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยนะมันเลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาและทำให้พวกเราในฝ่ายสีแดงเนี่ยนะครับ มันต้องมานั่งถกเถียงกันหมายความว่าพวกเสื้อแดงเราเนี่ยบางทีเถียงกันเนี่ยนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับนะวันนี้ที่เถียงกันนั้นขอให้ท่านคิดอย่างหนึ่งว่าเราเถียงกันแต่เราอย่าโกรธกันนะ ผมไม่ขออะไรท่านมากหรอกครับเถียงกันไปเถอะนะเถียงกันจะแรงหรือไม่แรงยังไงอะไรยังไงเนี่ยเพราะว่าในหน้าที่บล็อกบางทีเห็นก็เถียงกันแรงๆเหมือนกันนะ แต่เวลาท่านเถียงกันเนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับถ้าเถียงกันนะท่านอย่าโกรธกันนะเดี๋ยวผมจะนะมาอธิบายนะ อธิบายให้ท่านนะได้เข้าใจว่านะวันนี้เนี่ยที่เราเถียงกันอย่างนี้เพราะอะไรนะ มันไม่ใช่เรื่องใครผิดใครถูกแต่มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกให้ได้ว่าทำไมเสื้อแดงถึงออกมาเถียงกันประเด็นทักษิณก็ดีนะประเด็นรัฐบาลก็ดีทำไมเถียงกันนะบางคนก็บอกว่าอย่ามาด่าทักษิณนะจริงๆแล้วยังไม่ทันถึงได้ด่าหรอกครับเขาไม่ได้ด่าแต่เขาออกมาตำหนินะบางคนก็ออกมาเบรกบางคนก็ออกมาแสดงความห่วงใยนะแต่ด้วยอารมณ์ของการรักทักษิณมันมีหลายระดับนะความหวังดีต่อทักษิณและรัฐบาลเพื่อไทยนั้นนะมันมีหลายระดับนะ การสะท้อนถึงความห่วงใยอะไรกันมาทั้งสองฝ่ายนะครับมันสะท้อนออกมาในหลากหลายรูปแบบมันอาจจะเกิดความขัดแย้งในทางอารมณ์นะ มันเกิดความขัดแย้งในทางอารมณ์เกิดขึ้น ท่านช่วยขีดเส้นใต้ไว้ด้วยนะคือไม่ได้ขัดแย้งกันในเรื่องเหตุผลหรือในเรื่องอุดมการณ์หรอกครับพวกท่านกำลังขัดแย้งในทางอารมณ์กันอยู่ตอนนี้และทำไมท่านถึงต้องขัดแย้งในทางอารมณ์ล่ะตอนนี้นะ นี่แหละครับสาเหตุมันมาจากไหนมาจากทักษิณมาจากรัฐบาลปูหรือมาจากใครกันแน่นะทำให้พวกเสื้อแดงต้องมีความขัดแย้งในทางอารมณ์วันนี้มันก็เลยต้องปะทะทางอารมณ์กันนะฮะ นี่ครับมันเป็นเรื่องที่นะพวกเราเนี่ยนะ ต้องมานั่งมาพูดมาคุยกันเพราะถ้าเราไม่มานั่งมาพูดมาคุยกันแล้วไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะมันอาจจะทำให้พวกเราได้เข้าใจผิดกันไปเองเข้าใจกันผิดนะเมื่อเข้าใจกันผิดเนี่ยนะบางทีนะเรามีเพื่อนกันอยู่แล้วเราก็เสียเพื่อนกันดังนั้นวันนี้เนี่ยนะ เราก็นะต้อง คิดไว้เสมอว่า เพื่อนมันหายากจะตายไป ถ้าเรามีเพื่อนแล้ววันนี้เราอย่าลืมว่านะไอ้การที่ทำให้เราเสียเพื่อนนั้นทำง่ายหรอกแต่คิดว่าเราจะรักษาเพื่อนกันไว้ยังไงโดยเฉพาะในสถานการณ์นะในสถานการณ์วันนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะพวกการเมืองทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกในกลุ่มการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันจะเสียเพื่อนกันง่ายๆถ้าเราไม่เข้าใจสถานการณ์เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะพูดกันต่อนะครับ
ทิศทางของนปช.แดงทั้งแผ่นดินจะใช่ทิศทางเดียวกับขบวนการล้มเจ้าหรือไม่นะครับก็เป็นเรื่องที่อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์จะต้องประกาศให้ชัดนะครับว่าทิศทางการเคลื่อนไหวของพวกเขาไม่ใช่แนวทางเดียวกับขบวนการล้มเจ้าครับ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก